ท่านที่เกิดปีจอในเดือนนี้นะครับ งานอาจจะมีปัญหาเครียดนะครับ มีภาวะของความเก็บกดอึดอัดใจ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้ หรืองานที่ทำมันจะผิดพลาดได้ การเงินอาจจะหมดเปลืองไปกับคนในบ้านคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะไปทำอะไรจะไปลงทุนอะไร ต้องใช้วิจารณญาณให้เยอะสักนิดหนึ่งแล้วปัญหาเรื่องเงินของคุณก็จะได้ไม่มีนะครับ ส่วนความรักนะครับยังเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่น ความรักที่เคยมีปัญหา มีความขัดแย้งก็จะดีขึ้นนะครับ ปัญหาต่างๆที่เคยมีก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับ อาจจะไม่เป็นอะไรที่ร้ายแรง แต่มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับหลอดลม การกินอาหารผิดสำแดง หรือการที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะของลำไส้อะไรพวกนี้ เรามาดูวิธีการแก้ดวงหรือเสริมดวงนะครับ วิธีการแก้ดวงหรือเสริมดวงเนี่ยไปดูแลพ่อแม่ของเราเนี่ยให้ท่านมีความสุข ให้ท่านมีอะไรที่มันชุ่มชื่นจิตใจเนาะเออพาท่านไปกินข้าวบ้างอะไรบ้างเงี้ยเพื่อเป็นการแก้ดวงหรือเสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของคุณ